อย่าเพิ่งตัดสินใจเช่าคอนโด ถ้ายังไม่ได้ดูคลิปนี้ สวัสดีครับ ผมทัศน์นะครับจาก HOME Real Estate Service จากช่อง HOME Thailand ครับก็ HOME Real Estate เราเนี่ยปัจจุบันเราเป็นบริษัทนายหน้าอสังหาเนาะดูแลการซื้อขายการให้บริการลูกค้าในเชิงอสังหาริมทรัพย์มาเยอะมากๆ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาเล่าประสบการณ์สำหรับลูกค้าที่กำลังหาเช่าแล้วกันว่าเฮ้ยคุณต้องมีจุดไหนที่คุณต้อง concern บ้าง จุดไหนที่คุณต้องระวัง เพื่อจะได้ไม่ต้องเกิด conflict ในการไปเช่าอสังหาริมทรัพย์อยู่จะได้ไม่ต้องเกิดปัญหาแบบอยู่ไปแล้วอยู่จริงไม่ได้เดี๋ยวจะต้องมาขอคืนมัดจำอยู่ไปแล้วกลายเป็นว่าเฮ้ยไม่ได้ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนี่หว่ากลายเป็นว่าเสียตังค์ฟรีเปล่าๆจริงๆน่าเอาไปเช่าที่อื่นดีกว่า อะไรแบบนั้น เพราะทุกการย้ายที่อยู่จริงๆ เราก็คาดหวังเพื่อให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นไลฟ์สไตล์เราดีขึ้นเราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นถูกไหมครับเรามาดูกันเลยว่าสำหรับคนที่กำลังหาเช่าอสังหาอยู่นะมี trick อะไรที่เราต้องดูกันบ้าง อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือตั้งแต่การเลือกครับต้องเข้าใจก่อนว่าอสังหาริมทรัพย์เนี่ยส่วนใหญ่นะสัญญาเช่าเอาแบบส่วนใหญ่เลยนะ มักจะอยู่ที่ standard หนึ่ง ปีนะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเราตัดสินใจเช่าที่ไหนไปแล้ว เราจะต้องผูกอยู่กับที่นั่นอย่างน้อย หนึ่ง ปีนะเพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกผิดที่อาจจะกลายเป็นว่าเราต้องติดอยู่ตรงนั้น หนึ่ง ปี หรือไม่งั้นเราอาจจะต้องผิดสัญญาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นจุดที่ต้องเลือกเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือแน่นอนอสังหาริมทรัพย์สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของ location ก่อนอื่นเช็คเรื่อง location ก่อนว่ามันเป็น location ที่เราสามารถเดินทางไปจุดที่เราต้องการจะไปได้ง่ายจริงๆไหม เพราะสุดท้ายถ้ามันเป็น location ที่ตัวเราอ่ะก็เดินทางไปอีกจุดหนึ่งง่ายนะแต่ง่ายขึ้นนิดเดียวอ่ะบางทีรถติดมากกว่าระยะเวลาในการที่เราจะต้องไปเทียบจากจุดเดิมจากเราอยู่บ้านเนี่ยไม่ได้ช่วยให้เราประหยัดเวลาได้มากเท่าไหร่บางทีการเสียเงินอาจจะไม่ได้คุ้มก็ได้ ข้อต่อมาจุดที่ต้องเช็คคือเรื่องของ environment environment สำคัญยังไงเอาง่ายๆสภาพแวดล้อม สภาพแวดล้อมมันรวมถึงสภาพแวดล้อมที่เราจะต้องไปเจอก็คือเพื่อนบ้านนี่แหละ เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเช็คเราต้องดูให้ดีครับว่าบรรยากาศคอนโดคอนโดนั้นหมู่บ้านหมู่บ้านนั้นที่เราจะไปเช่าเนี่ยตั้งแต่เราไปดูบ้านเราก็จะเห็นแล้วว่าเออบรรยากาศมันเป็นยังไง เรารับได้หรือเปล่านะครับแล้วก็ที่สำคัญคือสภาพแวดล้อมของเพื่อนบ้าน ยิ่งคอนโดเนี่ยสำคัญมาก ผมยกตัวอย่าง สมมติมีคอนโดหนึ่งใกล้ที่ทำงานเรา แต่ดันเป็น pet friendly pet friendly ข้อดีหลักๆ ก็คือสามารถให้เลี้ยงสัตว์ได้ ถ้าเราเป็นคนไม่เลี้ยงสัตว์เราชอบที่นี่แล้วเราย้ายไปอยู่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือคุณต้องรับได้นะกับการที่จะมีเสียงของน้องหมาจากห้องข้างๆ มันมีสิทธิ์เป็นไปได้ถูกไหมซึ่งแน่นอนว่าเราควบคุมเสียงหมาได้ไหมมัน control ไม่ได้ถูกไหมครับ ต่อให้คอนโด pet friendly จะมีผนังที่เก็บเสียงประมาณนึงสุดท้ายมันต้องได้ยินอยู่ดี เพราะฉะนั้นมันต้อง recheck เรื่องพวกนี้ด้วย ผมเคยเจอนะลูกค้าที่บางทีแบบ ไม่รู้ว่าเป็น pet friendly แล้วตัดสินใจอยู่ไปแล้ว ก็คือไอ้วันที่ไปดูห้องอ่ะมันไม่เจอสัตว์เลยส่วนใหญ่สัตว์มันก็จะเก็บอยู่ในห้องถูกไหมไม่รู้ว่าคอนโดเป็น pet friendly สิ่งที่เกิดขึ้นคือพอเข้าไปอยู่จริง มีแบบห้องข้างๆเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว เวลาหมาเห่าขึ้นมาในช่วงที่ต้องการความเงียบหรือเป็นคนหลับยากก็จะมีปัญหาได้อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นสภาพแวดล้อมเช็คให้ดี และซึ่งสภาพแวดล้อมก็รวมไปถึงกลุ่มลูกบ้านที่อยู่กับเรา เรื่องของสภาพคอนโดหรือเกรดของคอนโด ก็จะเป็นตัวที่คัดเกรดคนที่อยู่กับเราได้ประมาณหนึ่ง จริงๆ ตั้งแต่เราไปดูห้องเนี่ยหรือถ้าเราไปดูช่วงเย็นๆหน่อยช่วงที่จะเห็นคนเข้าออกคอนโดบ่อยๆเราก็จะพอเห็นว่าหน้าตาของผู้ที่อาศัยร่วมกับเราเป็นยังไง ก็จะเป็นจุดที่ทำให้เราตัดสินใจและการเป็นอยู่ของเราอีกปีนึงอ่ะมันจะได้อยู่ได้แบบมีความสุขได้มากขึ้นนะครับต่อมาครับคือเรื่องของ Facility Service ต่างๆนะครับคอนโดแต่ละคอนโดจะมีส่วนกลาง Facility ต่างๆ สิ่งอำนวยความสะดวกไม่เหมือนกัน จะมี Service ต่างๆ ไม่เหมือนกัน บางที่เนี่ยมี Service ถึงขั้นแบบคล้ายๆคอนโดเทลเป็นคล้ายๆโรงแรมอะไรแบบนี้แบบถ้าอาหารมาส่งคุณเนี่ยสามารถฝากที่concierge แล้วจะมีพนักงานเอาขึ้นไปแขวนถึงหน้าห้องให้เลย ก็เป็นไปได้แบบเป็น full service มีแม่บงแม่บ้านอะไรแบบนี้ด้วยถ้าใครที่ชอบสไตล์แบบนั้นนะครับซึ่งมันไม่ได้มีทุกที่เนาะแล้วก็ Facility เนี่ยเป็นจุดที่แบบอ่ะถ้าใครที่ซีเรียสทุกคนวันนี้เวลาเราอยู่คอนโด หลายคนก็อาจจะอยากใช้ Facility พวกแบบฟิตเนสสระว่ายน้ำ co-working space อะไรแบบนี้ซึ่งก็เช็คให้ดีถ้าเราเป็นคนซีเรียสกับเรื่องพวกนี้ว่า แต่ละที่เหมาะกับเราไหมเราชอบไหมเราซีเรียสเรื่องอะไรบ้าง และที่สำคัญก็คือถ้าลองไปดูช่วงเวลาช่วงแบบเย็นๆหรือช่วงเวลาที่คนใช้สอยกันจริงๆอ่ะอยากให้ลองเช็คนิดนึงว่ามันพอสำหรับการใช้งานไหม แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือว่าถ้าเราเป็นคนใช้รถก็คือเรื่องที่จอดรถ ถ้าสำหรับคนใช้รถนะ หลายคอนโดมักจะมีปัญหาตัวนี้ ผมเคยเจอเองกับตัวด้วยก็คือ ตอนเราเข้าไปอยู่ ตอนเราเช่าอยู่ รู้สึกว่าไม่มีปัญหาอะไร อยู่ไปอยู่มากลายเป็นว่าพอคนเริ่มอยู่เยอะขึ้นเยอะขึ้น พอเปอร์เซ็นต์ที่จอดรถมันน้อย แล้วกลายเป็นว่าจุดจุดนั้นอ่ะเป็นแหล่งคอนโดที่ยังไงคนก็ใช้รถเยอะกันอยู่ดี ไม่ได้ใช้รถไฟฟ้าเยอะเท่าไหร่ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ที่จอดรถไม่พอบางทีต้องมาจอดแปะกัน ต้องมาจอดริมตึก ต้องไปหาเช่าที่จอดข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าใครเป็นคนที่ซีเรียสกับเรื่องพวกนี้ก็อาจจะลองเช็คก่อนครับ ยิ่งบางคนรถยุโรปเข็นไม่ได้อย่างเงี้ยโอ้โหไอ้นี่มีปัญหา หาที่จอดกันยากนะครับ สุดท้ายเรื่องของราคา เรื่องของราคาเนี่ยคือยังไง จริงๆ เรื่องของราคามันเป็นเรื่องความพึงพอใจแหละ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็คงไม่อยากเช่าอะไรที่มันแพงเกินไป หรือเราคงไม่อยากจ่ายแพงเกินไปเนาะ เราควรศึกษาตลาดนิดนึงแล้วกันว่าเรื่องของราคา average ส่วนใหญ่เนี่ยมันอยู่กันประมาณเท่าไหร่ เราจะได้รู้ว่าเออไอไอที่เราจ่ายค่าเช่าเนี่ย make sense ไหม เราอาจจะได้ไม่โดนบวกราคา over เกินจริงด้วย ซึ่งการเช็คราคาเนี่ยจริง ๆ เราทำง่ายๆ ตอนนี้ได้เลยนะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาครับ search ข้อมูลโครงการที่เราอยากจะเช่า อาจจะในพวกเว็บไซต์ property ชั้นนำอย่างแบบ ดี ดี Property Living Insider อะไรประมาณนี้ก็ได้ แล้วเราจะพอสไลด์ดูเราจะพอเห็นว่า range ราคาที่มันใกล้เคียงกัน มันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ วัดจากในไซส์เดียวกันกับที่เราอยากเช่านะ เราจะพอเห็นสภาพตลาดแล้ว และยิ่งเราดูเยอะๆ เราจะพอเห็นภาพว่าอ่าไอห้องแบบเนี้ยหน้าตาประมาณเนี้ยราคามันอยู่ range นี้ ผมยกตัวอย่างสมมติเราเจอว่าไซส์เนี้ยสามสิบ ตารางเมตรคอนโดเนี้ยสองหมื่น บางห้อง สองหมื่นสองพัน บางห้อง สองหมื่นสามพัน บางห้อง หมื่นแปดพัน จุดที่ต่างอาจจะเป็นเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ในห้อง เรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เรื่องของสภาพห้องสวยไม่สวย อะไรแบบนี้แต่มันจะเกาะกลุ่มกันประมาณนี้ มันคงไม่มีแบบห้องที่ปล่อยเช่า สองหมื่น แล้วก็จะอยู่ดีๆบอก add ห้องเยอะแล้วกระโดดไป สามหามหมื่นห้าพัน อะไรแบบนี้นะครับคงเป็นไปไม่ได้เนาะมันจะ diff กันประมาณหนึ่ง สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเรื่องราคาเช็คให้ดีเราคงไม่อยากจ่ายอะไรที่มันโอเวอร์เกินไปถูกไหมครับเข้าเรื่องการเงินกันแล้วนะครับสิ่งที่เราต้องรู้ข้อต่อมาก็คือค่าใช้จ่ายเราต้องเตรียมอะไรบ้างในการที่จะต้องมีเงินไปเช่านี่แหละให้เข้าใจก่อนคอนโดเนี่ยเวลาจะเช่าอ่ะมันต้องจ่ายก่อนเข้าอยู่ไม่ใช่อยู่ไปแล้วค่อยจ่ายเนาะซึ่งทั่วไปเลยเนี่ยสมมุติเราตกลงทำสัญญาเช่าได้แล้วเนี่ยมันก็จะต้องมีการทำสัญญาซึ่งทำสัญญาเนี่ยมันจะต้องมีองค์ประกอบดังนี้ครับที่เราต้องจ่ายข้อแรกก็คือค่าเช่าล่วงหน้าหนึ่งเดือนที่ผมบอกจ่ายก่อนอยู่ let's say วันนี้เราจะเข้าไปอยู่เราต้องจ่ายก่อนเดือนนี้จ่ายต้นเดือนเพื่ออยู่ภาพมันเป็นประมาณนี้เพราะฉะนั้นก่อนย้ายเข้าต้องมีอย่างน้อยหนึ่งเดือนก่อนถูกไหมครับเสร็จปั๊บต่อมาก็คือมัดจำสองเดือนนะครับมัดจำสองเดือนคืออะไรมัดจำก็คือค่าประกันห้องว่าเราจะไม่ทำอุปกรณ์อะไรในห้องเขาเสียหายของเจ้าของเก่าเนาะซึ่งถ้าเกิดมีอะไรเสียหายขึ้นมาเขาก็จะหักจากมัดจำเราไปนี่แหละหรือมันเป็นตัวประกันด้วยว่าเราจะอยู่ครบอายุสัญญาโดยที่เราจะไม่บิดสัญญาก่อนซึ่งถ้าเราผิดสัญญาสิ่งที่เราจะต้องโดนก็คือเราจะต้องโดนลิฟเงินมัดจำนี้ไปเลย Let's say สมมุติว่าวันนี้ผมจะเช่าคอนโดที่หนึ่งราคา สองหมื่น บาทต่อเดือนเท่ากับว่าตอนย้ายเข้าผมก็จะต้องมีเงิน สองหมื่น บาทเป็นหนึ่งเดือนบวกกับอีกสองเดือนเป็นเงินมัดจำ สี่หมื่น เท่ากับ สองหมื่น บวก สี่หมื่น กลายเป็น หกหมื่น บาทนั่นเองนะครับสำหรับการย้ายเข้านี่ก็เป็นทั้งหมดประมาณนี้ครับสำหรับใครที่กำลังหาเช่าคอนโดส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องของการเช็ค detail ต่างๆในการที่เราจะต้องไปอยู่นี่แหละให้อสังหาริมทรัพย์จุดที่เราจะไปอยู่นั้นตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เราและสามารถทำให้เรามีคุณภาพชีวิตใช้ชีวิตได้อย่างง่ายและสะดวกสบายยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับใครที่สนใจความรู้อื่นๆในด้านอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนการซื้อหรือตัวคนที่อาจจะลงทุนอยู่แล้วการปล่อยเช่าเองต้องทำยังไงบ้างก็สามารถเข้าไปดูที่ลิงก์ด้านข้างของเราได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวไว้เจอกันสวัสดีครับ